ลูกขา ถ้าลูกๆเข้าใจอริยสัจสี่ ลูกๆจะขายประกันได้อย่างแน่นอน อริยสัจสี่หลายคนรู้แล้ว หลายคนยังไม่รู้ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สี่ตัวนี้นะคะ ทุกข์คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วไม่จีรังยั่งยืน ถ้าเปรียบการขายประกัน ลูกๆก็จะรู้ว่า คนนี้บอกว่าจะซื้อกับเรา ก็เปลี่ยนใจจีรังไหมคะ ไม่จีรัง ถ้าไม่รู้เรื่องนี้ ลูกจะทำใจได้ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นลูกต้องรู้ก่อนว่าทุกอย่างที่สัญญากับเรา ที่บอกว่ารักเรา ที่บอกว่านู่นนี่นั่น ลูกจะได้เข้าใจว่า โอ้ นี่มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เห็นไหมคะลูก สมุทัยเหตุเกิด เหตุเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุ มันถึงเกิด ยกตัวอย่าง เมื่อมีอวิชชา เมื่อไม่รู้อริยสัจสี่ อวิชชาคือไม่รู้อริยสัจสี่ เมื่อมีอวิชชาจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารคือสิ่งที่เกิดมาแล้วไม่แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นไหมคะลูก อันนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะคะ อริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นถ้าลูกอยากเจริญรุ่งเรืองในงานทุกงาน ลูกต้องเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ และทดลองว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่แน่นอนกับเราเนี่ย เราทำใจไปเรื่อยๆ เอ้ยช่างมัน เดี๋ยวมันก็หาย เราโกรธวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็หาย เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราก็หาย นี่คือสิ่งที่เราพยายามที่จะบ่มเพาะความเป็น บ่มเพาะความจริงอะนะคะลูก ทุกข์สมุทัย เหตุเกิดแล้วใช่ไหมคะ มันก็มีเหตุดับ เหตุดับมีอะไรบ้างล่ะ ก็ตัดมันทิ้งได้เลย ถ้าเก่งขนาดนั้น หรือเมื่อเรามีความรู้สึกว่าฟุ้งซ่านสะเทือนใจไม่พอใจ เราก็มารู้ลมหายใจ นี่แหละคือมรรคละค่ะลูกขา ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทางเดินไปสู่ความดับทุกข์ เห็นไหมคะ ถ้าลูกรู้เรื่องนี้ เราจะทำงานทุกอย่างได้อย่างมีคุณภาพ ขายประกันแบบแม่จิ๊บก็ขายได้ดี ไม่ต้อง <laughs> แบบอึดอัดทรมาน ไม่ต้องมีความรู้สึกว่าโอ้โห เรานัดลูกค้าจะฝากเงิน 3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้าน 10 กว่าล้าน 2 ล้าน 10,000 20,000 5,000 ทำไมปฏิเสธเรา บอกว่าจะทำกับเราแล้วทำไมเขาเปลี่ยนใจเอ้า มันเรื่องธรรมชาติไงคะลูก เพราะฉะนั้นลูกต้องใส่ใจอริยสัจสี่ แล้วลูกจะเข้าใจชีวิตเข้าใจคน โอเคไหมคะ ขายประกันไม่ยากถ้าเข้าใจเรื่องอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสี่ตัวนี้ทำให้ลูกรุ่งเรืองทุกงาน เพราะทำไมล่ะคะ พระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะหรือตถาคตของเราได้ตรัสเอาไว้ว่า ก่อนที่คุณจะทำงานอย่างอื่น ก่อนที่คุณจะไปรู้เรื่องอื่น คุณต้องรู้เรื่องนี้อย่างถ่องแท้เสียก่อน โอเคไหมคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะ ถ้าอยากลองทดสอบว่าทีมนี้ทีมแม่จิ๊บเนี่ย จะดูแลลูกได้ดีแค่ไหน ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ ขอตอกย้ำนะคะแม่จิ๊บจะส่งให้ท่านผอ.สุนัยโทรกลับให้รายละเอียดต่างๆ ที่ลูกอยากรู้เป็นต้นว่าหนูจะสอบที่ไหนหนูจะสำเร็จไหมหนูอยู่ต่างจังหวัดหนูอยู่ไกลขนาดนี้ถึงปักใต้ถึงทั่วประเทศไงคะลูกค้าที่เราสอนกันทางออนไลน์และออฟไลน์ ขายประกันก็ขายได้ทั่วประเทศทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ไม่มีแบ่งเขต มีความสามารถญาติพี่น้องอยู่ที่ไหนเพื่อนอยู่ที่ไหน ได้ทั้งหมดค่ะ อย่านะคะ อย่าไปขายแต่ญาติพี่น้องนะคะ <laughs> เพราะอะไรคะ เดี๋ยวจ้องแต่พี่น้องหมดแล้วหมดเลยนะคะ ต้องฝึกการต่อตลาดให้เป็น เดี๋ยวทีมเราดูแลลูกๆ ให้สำเร็จแน่นอน ขอลูกๆตั้งใจจริง หวังว่าเรา